สวัสดีครับผัวไถเมียถ่ายวันนี้เราอยู่กันที่สนาม pump track Slide Away นะครับบอกเลยว่าสนามนี้เป็นสนามที่ เป็น pump track สนามแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับ แล้วก็เป็นสนามที่ลายการเล่นแบบว่า หลายเนินมากไม่ว่าจะเนินยากง่ายสั้นยาวโค้ง กินซ้ายกินขวานะครับ ก็เหมาะกับทั้งคนที่เริ่มต้นในการเล่น pump track แล้วก็ คนที่เป็นมือโปรไปแล้วก็มาเล่นที่สนามนี้ได้นะครับอันนี้แล้วก็วันนี้นะครับเราจะพาเอา SURF SKATE ไปลง pump track นะครับต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้ว SURF SKATE เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ถูกดีไซน์มาเพื่อให้เล่นที่ pump track แต่มันก็สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นกีฬาที่ทุกคนทุกวัยนะครับนิยมมาเล่นกันนะครับ SURF SKATE ที่ลง pump track เนี่ยส่วนใหญ่ที่เขาใช้ลงกันนะครับหรือว่าที่จะลงไปแล้วมันเล่นได้ดีเนี่ยก็จะเป็นระบบ bushing แต่ถามว่าระบบพวกสปริงไม่ว่าจะเป็น Carver เป็น Yao เป็น Smooth Star สามารถลงได้นะครับ อย่างของผมเนี่ยก็อันนี้นะครับจะเป็นระบบ สปริงเนาะจะเป็นระบบ truck ของ C7 ของทาง Carver นะครับซึ่งเวลาถ้าเราจะลงเนี่ยขัน truck ให้แน่นนิดนึงนะครับเพื่อให้เวลามันเล่นเนี่ยมันจะได้แบบว่าสามารถ control บอร์ดอยู่ได้ เพราะเวลาการเล่น pump track เนี่ยเราต้องการให้บอร์ดมันค่อนข้างที่มั่นคงมากที่สุดไปเป็นแนวเส้นตรงมากที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการเล่น pump track เบื้องต้นนิดนึงละกัน เริ่มกันที่การวางเท้านะครับ ก็เหมือนกับการเล่นสเก็ตทั่วไป หรือเหมือนกับการเล่นบนพื้นราบทั่วไป เท้าหน้าพยายามให้อยู่หลังน็อตนะครับ พยายามให้อยู่หลังน็อตตัวที่2นะครับ เพื่อสามารถที่เราจะ control ได้ง่ายนะครับ ส่วนขาหลังอยู่ประมาณ truck หรือ tail ก็ได้นะครับ เพื่อที่เวลาเรา control บอร์ดเราจะได้ control ได้ แล้วก็สำหรับทักษะการเล่น pump track นะครับ ต้องบอกเลยว่าง่ายๆเลยครับ มีแค่ 2 อย่างก็คือย่อกับยืดแค่นั้นเอง ย่อพยายามทิ้งน้ำหนักลงไปที่ขาหน้าเวลาเราย่อ เวลาเจอเนินที่เป็นเนินลงเราย่อลงไป เทน้ำหนักลง แล้วก็เวลายืดเราก็ยืดให้สุดนะครับ เป็นการแค่ย่อยืด ย่อยืด จะเหมือนเราย่ออยู่อย่างเงี้ย อยู่การแค่ย่อยืดย่อยืดการแค่ย่อยืดย่อยืดแค่นี้เอง เทคนิคการเล่นพยายามเทน้ำหนักไปข้างหน้าอย่างหงายหลัง เพราะหงายหลังบางทีเราจะเงิบ ยิ่งเวลาเราจุดสตาร์ทเนี่ยเราเงิบไปได้ง่าย ๆ เลย และสำหรับการลงเนินนะครับ หรือจุดสตาร์ทของการเล่น pump track นั้นเองนะครับ เราก็ลงไปเอาขาที่ถนัดเนี่ยนำแล้วก็วางเหมือนกับเวลาเราเล่นบนพื้นราบปกติเลย แต่สำคัญที่การย่อตอนลงแค่นั้นเองเวลาเราลงไปเราย่อน้ำหนักลงไปอย่างนี้เลย พยายามอย่าหงายหลังนะครับ แค่นี้เองลงไป แค่นี้ก็สามารถลงได้แล้วไม่ว่าจะเป็นเนินเล็กหรือเนินใหญ่นะครับ แต่ถ้าสำหรับผู้เริ่มต้นแนะนำให้มาลองฝึกกับเนินเล็ก ๆ ดูก่อน จะทำให้เราได้รู้ว่าวิธีการลงไปเนี่ยเราควรจะทิ้งน้ำหนักลงไปประมาณไหนที่มันจะพอดีนะครับ เดี๋ยวจะลงยังไงเดี๋ยวไปชมภาพกัน ก็อีกหนึ่งทักษะสำหรับการเล่น pump track เนี่ย pump track มันก็จะมีทั้งโค้งซ้ายและก็โค้งขวานะครับ ก็เหมือนกันเลยเวลาเราจะไปสมมุติว่าถ้าเป็นโค้งขวาใช่ไหมครับ เราก็พยายามเปิดไหล่ไป สายตามองไปที่โค้งที่เราจะไปนะครับ อย่าไปมองตรงไปข้างหน้า ถ้ามองตรงไปข้างหน้าเนี่ยเรามีโอกาสที่จะพุ่งทะลุโค้งขึ้นไปหรือเรียกว่าแหกโค้งนั่นเองนะครับ เราก็สมมุติถ้าโค้งขวา เราก็เบี่ยงไปงี้เลย เบี่ยงเปิดไหล่ไปเลย เปิดไหล่ไปงี้นะครับ อันนี้คือโค้งขวา นะครับ ก็คือขวานำนะ โค้งขวาของผมก็คือขวานำไปอย่างนี้ ส่วนถ้าเป็นโค้งซ้ายนะครับ เราก็บิดไหล่ไปอย่างนี้เลย สายตานำไปตามโค้งเลย เราจะออกโค้งตรงช่วงไหน เรานำสายตาเราไปทางนู้นเลย บิดไปอย่างนี้ ฟึบไปอย่างนี้นะครับ ไปอย่างนี้นะ โอเค แค่นี้เองนะครับ แค่นี้ทุกคนก็จะสนุกกับการเล่น pump track แล้วไม่ว่าจะเป็นการยืน การออกตัว การเข้าโค้ง การย่อยืดตลอดการเล่น pump track นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปสนุกกับ Slide Away Pump Track ปทุมธานีกัน Let's go.
Oh, you tell me stories. You tuck me in. And the second you leave, I call you right back to check for monsters in my sheets. Yeah, high school was hard. You'd fight with my mom. I'd fall asleep to the screaming, sound machine always peaking, left emotional scars. Now I'm 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21, a soul of 50 years. And now that you are gone, I'm doing things that I shouldn't know from. I'm doing things that I shouldn't do. At 21. At 21, I'm doing things that I shouldn't do. At 21, I'm just a kid. Oh, I'm doing things I shouldn't know from. Yeah, doing things I shouldn't do. At 21. Yeah, I play you my favorite songs on a car rides while you list me all the people that left you in your life. Whoa, oh. And you'd smoke on your chair while I was trying to sleep. I smell the smoke in the air.